แผนที่นำทางใน DEEPAL SO5 สุวิทย์มี่ DEEPAL S1 ขอนแก่น 0944157358 แผนที่นำทางในหน้าจอกลางของ DEEPAL SO5 นะครับ ไปที่หน้าแอป ตัวนี้จะเป็นไอคอนของตัวการนำทางครับ แตะเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีหน้าแผนที่อย่างนี้นะครับ
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
แผนที่ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของแถบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่าต่างๆ แบบเสียงการนำทางจะเลือกเป็นละเอียดแบบเรียบง่ายหรือปิดเสียงนะครับ เปิดการใช้การจราจรก็คือพวกเส้นอย่างนี้นะครับ มันจะบอก ลักษณะของการจราจรที่จะบอกว่าการจราจร เป็นอย่างไรหนาแน่นหรือว่ารถติดยังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระยะทางระยะของ EV นะครับ ก็สามารถดูได้ว่า พลังงานในตัวรถตอนนี้เราสามารถไปที่ไหนได้อย่างปลอดภัยได้บ้างนะครับ ในวง ในรัศมีตัวนี้ก็จะปลอดภัยนะครับ สีแดงนี้ก็จะ คาบเกี่ยวนะครับ เราจะเป็นจะต้องชาร์จนะครับ หรือว่า เป็นการตั้งค่า การตั้งค่าก็จะมีการตั้งค่าเลือกรูปแบบแผนที่ต่างๆนะครับ การตั้งค่าเปิดการใช้งานจราจร ปรับมาตราส่วนอัจฉริยะอันนี้เปิดไว้เลยก็ดีนะครับ การแสดงแผนที่ในแผนที่เราอยากให้แสดงอะไรบ้างนะครับ เราก็ สามารถเปิดได้นะครับ การจัดการแผนที่นะครับ เราสามารถอัปเดตหรือว่าดาวน์โหลดแผนที่ เข้ามาได้นะครับ แนะนำเวลาอัปเดตหรือว่าดาวน์โหลดเนี่ย ให้ใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ หรือว่าเปิด hotspot จากมือถืออย่าใช้ จากในตัวรถนะครับ มันจะหมดง่าย เนี่ยรูปแบบการนำทางตั้งค่าแบบต่างๆนะครับ เราสามารถตั้งได้ นะ ผู้ใช้งานปักหมุดที่บ้าน หรือว่าที่ทำงานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการเพิ่มเติมหรือว่าเป็นการรีเซ็ตนะครับ ตรงนี้นะครับ รูปสายฟ้าตรงนี้ตรงกลางนะครับ เราสามารถเลือก ค้นหาสถานีชาร์จได้นะครับ เราจะสามารถกรองค้นหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัว แบบตู้2หัว3หัว หรือว่าเรามาเลือกประเภทปลั๊กเลยนะครับ ถ้าเป็น ของ DEEPAL นะครับ เป็นของ ตัว ชาร์จ AC ก็จะเป็น Type 2 เราก็เลือก Type 2 ไว้นะครับ ส่วนตู้ DC ก็จะเป็น CCS 2 ตัวนี้นะครับ เราก็เลือกไว้เลย อย่างนี้นะครับ แผนที่มันก็จะกรองให้เราว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ในส่วนของหัวที่ตรงกับตัว ชาร์จ DEEPAL ของเรานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว หมุนนะครับ ตัวหมุน ให้มันขึ้นกับ หันไปยังทิศทางของที่รถอยู่นะครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราปักหมุดแผนที่ เราปักหมุดแผนที่สมมติว่าเราไม่อยากค้นหาแล้วกัน ผมจะไปสัก นครพนม ปุ๊บผมนำทาง นะครับ ไปเลย
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
ทีเนี้ย แผนที่มันก็จะขึ้นบน AR Head Up Display อยู่แล้วนะครับ มันจะขึ้นบน AR Head Up Display เลย ให้เราเห็นเลยนะ แล้วก็จะขึ้นบน ฝั่งนี้ให้เราเห็นนะครับ ลูกค้าจะเห็นตรงนี้นะครับ 310 กิโลเมตร นำทางไป 4 ชั่วโมง 52 นาที แล้วก็ เวลาที่ไปถึง 14 นาฬิกา 1 นาทีนะครับ จากณตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่คงเหลือณจุดที่ไปถึง น่าจะเหลือน้อยเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกแบตเตอรี่คงเหลือเมื่อไปถึงนะครับ ก็ลองใช้งานดูครับ อันนี้คือแผนที่นำทางที่อยู่ในตัวรถ ของตัว DEEPAL
โปรดปฏิบัติตามกฎจราจร
SO5 ครับผม ใช้รถให้สนุกและปลอดภัยครับ